ครับโอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผม ST Sun อีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมดใหม่นะครับมันเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยสดๆร้อนๆ13 ตุลานะเป็นโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับคือผมก็เล่นไปตาหนึ่งแล้วล่ะแต่ก็จะมาเล่นทีนี้เล่นให้ดี ชิงถ้วยหัวกะทิ ต้อง ใช้ 1,000 เงินในการเข้าเล่นนะ งั้นก็เล่นไปเลยครับมันจะเริ่มจากโหมดโซโล่แล้วพอเราชนะมันก็จะเข้าไปในโหมดทีมพอชนะในโหมดทีม ก็จะไปใน โหมดวางบอมและหลังจากวางบอมผมก็แพ้ เราก็จะมาลองเล่นกันครับว่ามันจะสุดแค่ไหนนะครับผม เริ่มต่อสู้เริ่มที่โหมดโซโล่ ด่านนี้เลยเหรอ มันจะไม่จำกัดตัวนะครับมันจะจำกัดเวลาอยู่5 นาทีครับคือ5 นาทีเราต้องยิงให้เยอะๆไว้อะ เก็บไปหนึ่ง ภายใน5 นาทีนะครับผม ไอ้บน อุ้ยมันมีอีกตัวนะครับโซโล่นี้มาเถอะเล่นบ่อย <laughs> นะครับค่อยๆลอยไปครับ ยิงได้5 ตัวแล้วครับมีบนอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โหไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปล้างแค้นมัน <laughs> เฮ้ยเจอ2เลยโอ้โหเจอ2ได้1ก็ยังดีครับเฮ้ย หลังเลย เรายิงไป6แล้วครับเหลือเวลาอยู่4 นาทีเราต้องแบบ ยิงให้ได้ระเบิดมันจะไหนมา เสียเงิน 1,000 นะครับในการเข้าเล่นโอ้โห แชมเปี้ยนลีก กำแล้วต้องรีบยิงนะฮะ ไปไหนแล้ววะ แต่ยังไงก็ขอให้ยิงที่1ไว้อะ ให้ได้ที่1ไว้เพื่อที่จะ เข้าไปเล่นต่อไป เฮ้ยโอ้โหเยอะจัง เยอะจังแอบก่อน เยสยังได้ระเบิดอยู่ <laughs> ก่อนจาก ฝากไว้ มายืนซุ่มอะไรตรงนี้นาย เฮ้ยไม่ตายว่ะ โอ้ย ยังได้อยู่นะครับผม ขึ้นบนดีกว่านะ เหลืออยู่2 นาที3 นาที เดินยิงแบบนิ่มๆไปเลยอะ เราคิวไป11แล้วนะครับผมสกอร์เรายังเป็นที่1อยู่ เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน แต่จะตามไปเอาให้ทันเอามันตายแล้ว ด้านหลัง ไอตาที่เล่นไปครั้งแรกนี่โคตรโหดเลยคิวไป25มั้ง คิว25ประมาณ25 26นั่นแหละแต่ไม่ได้อัดแล้วก็ลองเล่นก่อนค่อยมาอัด ก็จะได้รู้ว่าโหมดมันเป็นยังไงนะฮะ หัวลั่นไปดี เข้าไปข้างในครับต้องไล่แล้วล่ะเฮ้ยเราไม่ใช่ที่1แล้วนี่ ขำแล้ว เราไม่ใช่ที่1ครับเราต้องเอาที่1คืนมาครับผม เราต้องเอาที่1คืนมาก้ามโดนไล่หลัง16มีคน15อยู่นะครับ แบบสกอร์มันติดๆกับเราเลย ก่อนที่เวลาจะหมดเราขอ ยิงเยอะๆแล้ว ชิ่งหนีไกลๆก่อน เล่นเดทอย่างเดียวครับเหมาะละ กับการเล่นโหมดโอ้ย ไอเนี่ยไอตัวที่ยิงผมเมื่อกี้อ่ะมันสกอร์มัน17อยู่อ่ะ โหวตใครออกก็ไม่ได้นะครับ โหมดเฮียเนี่ย โหมดแชมป์ ใจเย็นใจเย็น มันเห็นเราอยู่แต่มันยังเอาเรายากโอ้โหมันแม่นไว้ อย่างที่ ตานี้เราค่อนข้างจะกากเลยเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามก็โหด ถอยไป เอาครับยังขึ้นมาที่หนึ่งแล้วครับกลับขึ้นมาที่หนึ่งละ รีบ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 ก่อนเลยรีบรีบก่อนที่สกอร์ไอ้ นั่นมันจะตามเราทันนะ เฮ้ย เนี่ยไอตัวเนี่ย โอ้โห แบบกดยิงทะลุเอาเลยอ่ะปืนเกรียน นี่ไงนี่ไง แม่ปืนเดสนี่เกรียนจริงๆครับเกรียนตรงที่แม่งยิงรัวนี่แหละ GM มันอัปเดตใหม่มันเอาโปรออกเปล่าโปรโคตรเยอะเลย โคตรเกลียดครับผม เพื่อ กรรม เวลาหมดแล้วนะครับเราได้ที่หนึ่งครับผมมันก็จะ คล้ายกับว่าเราได้ที่หนึ่งแล้วเราก็จะเข้ารอบไปในโหมดใหม่ เนี่ยครับเราก็จะเข้ารอบไป ต่อไปก็เป็นโหมดทีม ครับไอ้นั่นก็เป็นฝั่งตรงข้ามว่าถ้าหากว่าใครชนะในฝั่งนั้นก็จะได้มาเจอกับเรานะครับผม เป็นโหมดทัวร์นาเมนต์เริ่มต่อสู้ ผมไม่ใช่นั่นแหละคล้ายๆกับทัวร์นาเมนต์นั่นแหละ
ทัวร์
เป็นจำกัดอยู่ที่5 นาทีเหมือนกันนะครับ5 นาทีใครยิงได้เยอะกว่าชนะ ไปใส่แล้ววะ เฮ้ยไอ้เมื่อกี้จะมาอยู่ทีมเราเว้ยแจ๋วเลยนาย ตัวโหดๆเนี่ยขอ
เพราะว่าเพลียเลยค่ะ
แพ้กับกากตัว เฮ้ยมันโอ้ยกำ โดนเห็นเข้าจนได้นะครับผม เฮ้ยฝั่งเรา มีตัวละครเหมือนกันด้วยเว้ย มาเป็นแฝด เดี๋ยวลองเล่นนี่ครับฟูรี่ดราก้อน พี่กระสุนอยู่ไหนวะ อัดคลิปแล้วมันแหลกๆเนาะ แต่ตอนที่เล่นก่อนหน้านี้ไม่มีแหลกเลยนะ แบบเลื่อนแล้วเลื่อนเฮ้ย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ยังไงทีมเราก็ยังนำอยู่ครับ ฝั่งเราโหด
กินข้าวบ่
บ่มีข้าว
มีอยู่
เอามีบ่มีกับ
เดี๋ยวทำน้ำซุปผมหาข้าวต้มบางอย่าง
เอาจริงดิ เอาจริงก็จริงเนาะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตัวนี้
กินนะครับคำนึง กินแล้วนะครับคำนึง
มีช่ำนี้บ่เขา
Thank you ทีม
เรือท่าน
ยังนำอยู่ครับผม แบบลูกซองอัดเข้าเต็มตัว3 นาทีละนำอยู่20-14ฮะ นี่ขอโดนๆหน่อยเถอะ ไปนู่นละ เขากะจะเหลามันเล่นไอ้เมื่อกี้ ยังไงว่าแล้วมันต้องโดดมานี่ มันเป็นการคาดเดาที่ถูกต้องเลยฮะ เฮ้ยใจเย็น เล่นลูกซองไม่ค่อยเป็นนะครับเพิ่งจะมาลองเล่นนี่แหละไอ้ฟูรี่ดากอนเนี่ย หาลากอะไรเนี่ย มันก็หนุกดีนะโหมดแบบเนี้ยแต่เล่นจบ เมื่อกี้ผมแพ้ไง ผมเข้าไปรอบ3แล้วก็ไปแพ้เอ้ย
ผมกากไง
มึงเป็นมึงกูแพ้แต่รอบแรกเอาที่ว่าในโหมดโซโล่อะ
เออ
กูเข้าไปได้ห้องรอบ3พุ่น
คุณเหรอ
มึงพอพุ่นหลอกพุ่นแล้วคุยอย่างวะ
งัวงัว
เดี๋ยว จะกวนตีนจะกวนตีน ครับผมและต่อไปเสียงต่อไปนี้ก็จะเป็นเสียงจากการพากย์นะครับเนื่องจากไมค์มันช็อตครับ เสียงก็เริ่มดีเลย์ก็เลย มาพากย์ใส่แม่งเลยครับเริ่มพากย์ตั้งแต่ตอน9นาทีไปเนี่ยนะครับครับฟูรี่เหมือนเดิมครับจับอยู่เช่นเคย reload โคตรไวซองหาอะไรโคตรโกง <laughs> ครับ กำ คิวไป9ตาย6ครับเมื่อกี้นี่ถ้าผมสับปืนทันนี่ไอ้นั่นไม่รอดอ่ะ40ตัวแล้วครับผม โอ้โหมาเยอะนะเนี่ยที่จริงเป็นถ้าเล่นห้องทั่วไปนี่40ตัวนี่คือ เดี๋ยวเอ้ยเนี่ยคอนนำแมงเลย ครับที่จริงก็จะเป็น40ตัวก็ชนะไปนะครับเฮ้ยฟูรี่เอาดิอัดตัวเน้นๆอัดตัวเน้นๆอ่ะ กำลูกซองนี่ยืนเล่นในมุมโล่งๆนี่ไม่ค่อยถนัดนะครับ เนื่องจากโดดไปโดดมาแล้วก็ยังยิงไม่เป็นคือลูกซองก็ยังยิงเป็นไม่เป็นเท่าไหร่ ไอ้นั่นก็มายืนเป็น AFK ทำพี่เลยครับเนี่ย มาครับมาทางนี้แน่นอนอันนั้นดีโอ้โหกำยิงไม่ทันไกลๆนู่น โอ้โหโดนลอยไปอีกก่อนอีกแล้วต่อหน้าต่อตามันยังกล้าลาดครับ นี่ขนาดพี่ยังมันกล้าทำเลยนะเนี่ย มาครับมาครับรออยู่นี่เลยเอ้ยไปแล้วหนึ่งเอาดิหนึ่งตัวสองตัว โอ้โห ลอยไก่อ่ะเหมือนลอยไก่ใจเย็นใจเย็น เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังเพื่อน ดีครับดียังดีอยู่ได้ช่วยเพื่อน มาดิตัวนี้ขอเดินบวกอย่างนี้เลยอ่ะ มันยังไงมันก็ยิงไม่โดนแล้วก็ตายพีก็ศูนย์ไปก็16ตาย8โอ้โหสกอร์56ครับผมเหลืออีก20วิครับ ต่อไปเราก็จะไปเล่นโหมดวางบอมพอเราชนะเราก็เข้าไปในรอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบ้านมึงตี ห่วย เฮ้ยยังได้อยู่ครับผม58ตัว เหลือ11วินะฮะ
โอ้ยวินหัว
เรื่องของมึง พูดกับน้องครับอย่าซาเลยอย่าซาเลย โอ้โห59ตัวมันจะ60เลยก็ไม่นะครับแบบอีกแค่ตัวเดียว
ภาพไปได้ เอาภาพโปกไป
จังเด็กก็ไปลงไป ฮาตอยเราก็อย่า รุ่นเร็ววางนั่นครับพอแพ้ก็คัดออกไปแล้วก็เข้ามาชิงกับ 458 0 x 0 x 0 x ยังไงของมันครับอ่ะเอาเป็นว่าเริ่มต่อสู้เลยครับโหมดวางบอมนะครับผม เข้ามาใช้ KineMaster พากย์เสียงเพื่อที่จะเอาเสียงไป ใส่ต่อจากฉากเดิมอ่ะ ครับยังจับฟูรี่เหมือนเดิมครับรู้สึกว่าจะถูกใจว่ะแบบยิงทีนี่เลือดหายเป็น กระสอบโอ้ย ไอหานั่นก็ดึกแฟดไม่คว่ำอีกแล้วนะฮะ <laughs> ท่านผู้ชมก็งงอีกแล้วพี่อะไรของพี่นี่ดึกแฟดไม่คว่ำ เอาเป็นว่าช่างมันฮะ ไปบ้านเลยไปบ้านเลยไม่ไปครับเอาเป็นว่าเราซุ่มรอมันมาเอาระเบิดมาแล้วคิวดิ ไล่ เฮ้ยเดี๋ยวต่อให้ครับพกโอ้โหโดนโคบพายท่านยิงนี่มันน่าอายจริงๆนะเป็นพกที่ยิงโคตรยากเลย แต่มันก็ยังมาตายพกเรานะ อยู่ไหนว่าตัวสุดท้ายครับแต่ยังไงก็รอมันถึงมันถ้ามันไม่มาเอาระเบิดมันก็แพ้อะ เฮ้ยเหมือนจะเจออยู่ในนี้ครับยังไงหลอดเลือดหลอดเลือดมาดิ โอ้โหพี่แกกะจะมาเอาระเบิดนะครับผม แต่โดนลูกกระสุนฟูรี่ของเราวิ่งเข้าไปที่หน้าผากก่อนพอดี ไปทางเดิมครับคุมทางเดิมแฟดไปนู่นแล้วระเบิดไปนู่นครับเอางงดิมึง มันได้จริงๆนะถ้าเขามาทางนั้นเขาจะงงกับแฟดแล้วเขาจะไม่รู้ว่าเราปาระเบิดไปทางนั้นเฮ้ยมีวะข้างนอกมีแต่ขอหลบระเบิดก่อน นั่นไงนั่นเอาดิ ระเบิดตกนี่ครับเอาดิสไน เฮ้ยกระสุนหมดรีแป๊บครับ รีก็แป๊บเดียวจริงๆอ่ะบอกรีแป๊บรีแป๊บเดียว ล่วง อยู่บ้านโน่นอยู่บ้านเลือดโคตรน้อยแล้วครับไอซีโร่มันอะ ไปเอาตีละสู เอาคำแพ้ไปงั้น โอ้โหลายนี่ก็ส่งมาทำพี่คุณเถอะ ส่งมาให้แหลกนะเนี่ย คือมันก็แหลกอยู่แล้วครับโอ้ยฟูลี่ซูมได้เหรอ นี่ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยเล่นมาเพิ่งเคยเห็น ฟูลี่ซูมได้ เฮ้ย อันตรายว่ะถอยถอยถอยแป๊บนึงเฮ้ยฟักถอยติด เอามาปล่อยทีมครับทีนี้เมื่อกี้ถอยติดเอามันดิโอ้โห โหดว่ะสกายสตาร์ ระเบิดครับระเบิดสูตรไประเบิด สูตร มันมาจากนู่นอ่ะ1,000กูนำเด้อ
บ่กำลังด่ากูอยู่
นั่นนะมันนะมา มึงดิ ไปครับเอามันดิเพื่อนเอามันดิบวกเหลืออีกตัวโอ้โห
อันนี้อยู่
โอเคครับมันต่อเลยครับเหลือเพื่อนคนเดียวนะครับแม่งแคมป์เต็มบ้านเลยถามไปเลยเนี่ยวาแคมป์ เหลือ4-5ครับผม เข้าไปเอาดิโจ อยากรีบจบแล้วเนี่ยอัดมา14นาที15นาทีนี่ ไฟล์มันใหญ่แล้วมันอัพโหลดลงยากเอาไอ้นั่นมาเดินแล้วนี่ โอ้โหแม่งแม่นว่ะ 485X ชื่อมันอะไรมันวะ เดี๋ยวไม่ไหวครับขอเล่น snipe บ้างนะครับทีนี้ในเมื่อฝั่งมันมี snipe โหดๆเราก็ต้องมาเป็น snipe โหดให้ทีมบ้างงอ นี่ครับเล็งไปเอ้ยนั่นไปดักก่อนเลยไปดักก่อนเลย อังงะ เอาไปดิ มีอีกตัวครับ มีอีกตัวเอาดิ อีกตัวอยู่ไหนอยู่ในนี่ไหม เอาเพื่อนเก็บไปแล้ว snipe ต่อเลยครับ snipe ต่อ win สุดท้ายขอปิดเลย ขอปิด win นี้ win สุดท้ายเลย มา2ล้อครับ2ล้อ ไม่มีว่ะ เฮ้ยมาด้านล่างครับ เอาดิโอ้โหโดนแบบฟุกๆอ่ะ จับ snipe แล้วยังกะอะไรวะ เวท PB โคตรโหดเลยครับคนนี้ เล่น snipe แล้วเหมือนจะลุ่งครับเป็นมือ snipe ให้ทีมแป๊บนะ <laughs> ตัวสุดท้ายพี่แกไปแอบไหนนะฮะ นั่งไงตายระเบิดโอ้โหกรรม ทำไมไปตายนูบจัง ก็มันจะไปต่ออะไรอีกหรือเปล่านะพอหมดวางบอมแล้ว เครื่องแหลกเลยครับอะไรเนี่ย น่าเสียดายเมื่อกี้เห็นขึ้นว่าน่าเสียดายแต่อ่านไม่ทันเอาเป็นว่าช่างแม่งเอาเป็นว่าน่าจะจบแล้วนะครับผม ท่านชนะได้รับ elite ครับ ได้ EXP 300เงิน 3,000 เฮ้ยเงิน 4,000 โอ้โห เงิน 4,000 ครับเสีย 1,000 ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้อง ขอจบไปเพียงแค่นี้และถ้าหากคิดเห็นอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ไปละ